สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้ ว่าไก่พาพี่น้องเลาะมาหากลขี้โปมครับมากับยายไผ่ครับฝุ่นยายไผ่กำลังหาหูอยู่หุ่นครับพี่น้อง มาหากลแมงกี้โปมแมงกี้นายล่องเบิ่งมื้อนี้ว่าสิได้พอได้ปนบ่หาเบิ่งจักปนก็เศร้าดอกพี่น้องมื้อนี้ พอได้ไปปนคืดอยากกันนะพี่น้องไปหาเฮ็ดเวียกโดนหลายคืดอยากกิน ปนขี้โปมอยากกินปนแมงกี้นายมื้อวานนี่ก็ได้กินนั่นแหละครับแกงหน่อไม้โอ้แบบแซ่บพี่น้อง ยายไผ่ว่าผุนหูหนึ่งกระจุบก็มาครับมื้อนี้มาเบิดกระจุบสายโหดครับ
โหดบ่มันยาก
กระจุบสายโหด <laughs> กับเจ้าแม่ซีนินก็มานำกันครับเป็นป่าเป็นดงธรรมชาติครับอาจังไดจังถาติดตามเบิ่งยายไผ่ครับกำลังใส่วับวับอยู่พุ่น นี่เราได้แล้วพี่น้องไปเบิ่งครับไปเบิ่งไปเบิ่ง นั่นครับนั่นครับไปเบิ่งน้ำเราเราว่าเราได้ล่ะ เอาคุไปให้เราก่อน
เดี๋ยวหันปล่อยมัน
ใส่ล่ะ
มันได้โตมันก้นถึงมันหัน
ให้เราก่อนเหือนลงหันพี่น้อง
เห็นบ่น้อโตมันสิไหน
ใส่ล่ะ นั่นกี่นายกองก้นกอดจอดท่านครับ คุบคุบคุบ
นี่โตมัน
ใช่ตัวมันกี่นายเขาสิว่าแนวใดอีกบ่คือกันกับขี้ปมนะครับพี่น้องผมอุ้ยดากเป็นตะมันให้พี่น้อง
ก็คือแมงกี้ดีดให้หน้าเด้อค่ะ
เหลืองอุ้ยหุยครับ
อันนี้แมงกี้นายดงมัน
แบบมันนะครับขี้นายดงตัวใหญ่ก้นขาวๆแบบมันเลย เราเอาคุมาใส่ ถ้าติดตามมั้งครับว่ามือนี้สิได้แจ็คตัวหรือจังไดถ้าติดตามมั้งครับ
เที่ยบ้าง
อีกหูหนึงครับ
เดี๋ยวโหมัน
เบิ่งยากพี่น้องครับขี้โปมถามเฮาโอ้ยอันขี้อันนี้
บ่เคยคน บ่ได้กินดอกอีแม่
เห็นนะบ่นั่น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 ได้ล่ะ นี่
นั่น
โอ้ตัวงามพี่น้องพี่ตะปนแสบเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องดากมัน มีแต่น้ำมันเด้ครับขี้นายย่ามนี่
แต่มันบ่มีขี้ดอก เอ๊ะเอานี่มันออกมันจังบ่เต้น ได้สองตัวผ่านไปแล้วนะ
สองตัวนะบ่ท่านไปถ้าติดตามมึงน้ำเราอีกครับ แล่น้ำก้นครับพี่น้องสองพระองค์ แล่น้ำก้นมาเมื่อย บ่ได้เอาขึ้นใส่รถมานำขี่มอไซค์มากับยายไผ่ อย่าไปเฮ็ดหยังนั่นอย่าไปเฮ็ดมันเด้ แต่แม่สีนินก็เมื่อย <laughs> ดิ้นลากเลย เป็นดงครับ เป็นป่า เป็นดงใหญ่ครับดงนี่ ยายไผ่กำลังสูบอยู่เดี๋ยวจังถ่าติดตามเบิ่งตอนเราเห็นหูนะพี่น้องเนาะติดตามกันครับพอยหนึ่งสังเกตเบิ่งครับพี่น้องมันสิเป็นดินขึ้นมาใหม่ๆผุๆขึ้นมาใหม่ๆมาให้ยายไผ่สูบลองเบิ่ง
ว่ามันกี่โปมหน่อยเพราะมันกี่หน่ายมันก็เลย โหหน่อยจะสิใส่ได้ละโหมัน
สูบขาเบิ่งหูมันครับมันเสียงหูดีๆครับ มีบ่ล่ะ
จังหวะ
คือนั่นไข่ให้เห็นเด้
สิได้โหมัน
อุ้ยบ่แม่นทำพุ่นเด้พี่หูมันมาอยู่พี่น้องเห็นบ่ล่ะมันหลีดีๆเด้ครับเสียงสนเฮา
นี่เด้ ยังดีที่ไหน
สูบเบิ่ง
แน่มันกี่โปมหน่อย
เห็นแล้วบ่ แน่ขี้โป่มบ่
โปมหน่อย
นั่นตัวนี้แน่นี่ขี้โป่มพี่น้องผม
มันแม่น
นี่
ไว้กี่โปม กี่โปมมันเป็นกี่โปมใหญ่สำ
มันน่าได้ใหญ่ว่าน่ะใส่หอดเสือกัก ถ้าติดตามกันดีครับ
นี่เสือกัด โอ้
แม่นบ่
มีแล้วเนาะ ติดตามชมน้ำกันเด้อ ใช้คนขี่แล้วบ่
จกแล้วบ่ คันเห็นมันก็อยู่บ่เลิกครับคันมันมีตัวมัน คนไปบ่เลิก พูดไปหรอกแม่ออกไปนำพุ่นเห็นบ่
โอ้ยขีนขึ้นมาก่อนพี่น้องเอ้ย
พุ่น ที่ออกไปแล้ว มันออกก่อนโอ้ยแบบมันแม่ดากมันพุ่นละล่ะ
โตแม่งกินหาย แต่มันหันมันแสบกว่ากี้โปม มันจะปีเพิ่น
นั่นฮะคนไปเรื่อยๆก็สิพ่อได้ปนอยู่ว่าจักพี่น้องผมเอาจักปนกับพ่อดอก หาไปเรื่อยๆ ไปครับถ้าติดตามมึงอีก
น้องบาดนี้ หากอีหยังหากใหม่มันหลายสบุ
จักหวานเอียงแล้วเขาเอิ่นเห็นแต่ลงน้ำคลิปอยู่
จักหลายอยู่
อุ้ยมันเอายังไปเข้าไปกิน
มาขอ
เฮ้ยใช่ไหม
ที่เจ้าบักขอ
มันเอาบักคอลงไปพี่น้องผมกี่ปม
ต้นบักขอคนนั้นมันแห้งมันหล่น
นี่ครับมาข้อ นี่ เนี่ยมาข้อ ผู้คนไปทางพุ่นผู้คนไป
ไป
คุณนะเดี๋ยวไปทางพุ่น
ขาวิ่งอยู่นี่ล่ะ วิ่งไปถึงทางพุ่นอีกเหรอ
หมุนไปหมุนมา
ต้นนี้นะ โป้มนี่ก็แห้งที่ดินลมมันแห้งกลน
กี่โปมมันลงเลิกอยู่นะกี่โปม
แห้งเลิก
เห็นหรือบ่อันเด่นเด่นเด่นตัวมัน
โอ้
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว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 
กี่โปมตัวนี้มีปีกเลยพี่น้องเห็นแตะกล
เห็นแต่ดากมันจุ๊บอยู่คนดึงดากมา นี่ตัวแบบใหญ่ตัวนี้
นี่จะเป็นกี่โปม
แบบใหญ่ครับแบบใหญ่
นี่จะเป็นกี่โปมพี่น้อง
นี่
นั่นตัวใหญ่ก็ไม่กินได้
กี่โปมครับตัวนี้ใส่เสื้อเรียบร้อยเป็นกี่โปมใหญ่แล้วตัววงหันตัวนี้หน่อยครับ
ตัวใหญ่
อันนี้ก็ ต้นข้อครับต้นมะข้อปลา เจ้าเพิ่นลนเบิดล่ะยังอยู่บ่ ก็ยังแน่อยู่ครับนี่หน่วยมันเดี๋ยวบ่ไก่สิแกะ
หวยนั่น
เดี๋ยวบ่ไก่สิแกะให้เบิ่งเมื่อหยัง เดี๋ยวไผเห็นอีกล่ะไว้กินไหนเดี๋ยวบ่ไก่สิแกะมะข้อให้เบิ่ง ชมพี่น้องครับ
มันก็บ่ได้ของสม
มาน้ำปลากับอึดเนี่ยกินพี่น้อง นี่ครับ มะข้อกินได้นะครับนี่ สม
ดูกันมากพี่น้อง
กินออกนะแม่
ฮะ
ก้นออกล่ะ
ใส่ฮะ
ผุนยายไผ่ก้นออกไว้ผุนนะพี่น้องผุน
โอ้ยบ่เห็นพี่น้อง
ยายไผ่บ่เห็น ตาบ่ดีครับก้นอย่างเดียวได้ซ้ายก้นนะครับพี่น้องผม
อ่ะ ก้นคืน
<laughs> ซ้ายก้น มันหลักออกจากเสียมเพิ่นออกจากหูแซ่บพี่น้อง
เสียมใหญ่โพด
สมก็บ่สมปานใด แซ่บอยู่แซ่บอยู่
หลายต้นอยู่ดอกว่าข้อ
เป็นปลาคอครับนี่ต้นคอต้นหนึ่งต้นใหญ่ครับ นี่ข้างหลังบ่าวไก่อีกต้นหนึ่งพี่น้องผม พี่ต้นใหญ่ครับ ปลาก็ขอที่แถวนี้ อุดมสมบูรณ์อยู่ครับบ้านบ่าวไก่ก็พอได้อยากได้กินหายังก็พอได้กินครับพี่น้อง
มันปมน้อยมันก็เห็นหัวหัวมันไป
ไปถ้าติดตามกันดีครับว่ามื้อนี้จะได้จักตัวสิพ่อปนบ่ถ้าติดตามครับ นี่ครับหวยหนึ่งเบิ่งยากๆเด้พี่น้องว่าสิใหม่ๆอายุดอกมันกลนเมื่อคืน
มันไง
คิดว่าเป็นขี้โปมอยู่หูนี่
ก็เป็นอันอ่อน
แม่นหูนบ่
โอ้โหที่ไหน
เห็นแล้วบัดเห็นหูแล้วพี่น้องผม
ไปนอกบัดนี้คุณ ไปไหน
มันลอยไปเรื่อยวะ
บ่ลอยแล้วมัน หลีกจากอันนั้นเก่ามันหวยเก่ามัน นั่นนั่นนั่นพี่น้องพี่น้องพี่น้องมันโดดมันโดดนั่นน่ะ
โดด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  ได้หรอ นี่นี่นี่ นี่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 คุบคุบ นั่น ตัวผูจังเนาะตัวหน่อยๆนี่
ตัวผู้ บ่มีก้น ก้นบ่งาม ก้นบ่ใส่
งานพี่น้องหลายตัวเด้น่ะเห็นบ่ สิพ่อปนน่ะเด้ครับนั่น
จังสั่นก็ให้พี่น้องเบิ่งให้หน่อยๆนึง ต้องซ้ำโต
หาขี้โป่มไปปนพี่น้อง
บ่ทันได้เข้าก็มา
ปนหลายบ่แสบนะพี่น้องเนาะกินน้อยๆแสบๆจะค่ำ ไปครับถ้าติดตามมึงอีก หาอยากหากินพี่น้องผมน้ำปลาน้ำดง นั่นยายไผ่กำลังเสาะแสวงหาหูเลยบัด
เป็นหูหน่อยๆดอกพี่น้องเอ้ย
นี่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 
มันตื่นตัวละตัวนี้
นั่นนั่นอยู่ตื่น โอ้คุบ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 
โอ้ยไปละ ไปละ นั่น
นี่ มีตัวงามครับพี่น้องดากตรงๆซะละ
ฮ่า
ไปครับหาเบิ่งอีก
เอาเถอะ คนที่โกมที่หน้า โอ้ นั่น แมงจีนายหนึ่งตัว
เสียด
เหลืออีกอยู่หูหนึ่ง
ถิ่มใส่กระป๋องปลาแปบไว้ปานหยัง
<laughs> บ่ได้บ่ได้เอาใส่ โอ้ยอันนี้บ่แม่นหูอันนั้น โอ้แม่งหยังโอ้ แม่งอันนั้น โอ้แม่งง่วงแล้วนี่เด็กหูนึง
หาเลาะคนกี้นายคนขี้โปมครับยายไผ่พี่น้องเราไก่ก็หาเก็บกินบ่ข้อ
เด้อ พี่น้องเอ้ยมากนขี้โปมน้ำกันเด้อ พี่นั่น กนขี้โปมที่หน้าน้ำกัน นี่นี่เห็นบ่หูมันนี่เห็นบ่ดากมันนั่น โอ้ ดากงามขนาดนั่นตัวเหลืองห้อยๆตัวนี้ ตัวเหลืองไปแต่มันแสบอยู่นั่น แสบตัวนี้พี่น้องเอ้ย
หาเก็บบ่ข้อครับ มาคอมาคอ
คอบ่ เอาไปกินส้ม เดี๋ยวมันส้มเอาไปเดี๋ยว อีกโหนึงโหนึงโหนึง พออีกแล้วโหนึงพี่น้อง สิบ่ได้ป่นแน่บ่มื้อนี้ โอ้โห
โอ้ย แกก็บ่ได้
ซับดากมน
นี่ครับมาข้อพี่น้องผม
ซับดากมนกันไง
โอ้ยสีสันสดใสแซ่บครับ สมๆหวานๆ
ได้อีกแล้วพี่น้องนั่นนั่นนั่น
แซ่บนั่นยายไผ่เอาอีกล่ะ ฝีมือ
สวยจังเลยนะคะ ตัวสวยมาก
โอ้ยปลาคอกับหวานสมดีพี่น้องผมแซ่บแซ่บ
ขาวขาวใสๆ
เก็บมาคอไปกินสมอยู่
สวยขนาด ต้นหลายๆข้อกระไดมันล้นกองขี้ดินอยู่พี่น้องเอ้ย
มันจะขึ้นยากครับ
มันสุกแล้วมันหล่น โอ้
เดี๋ยวพอ10 ตัวแล้วบ่
ได้แล้ว นี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
นั่น เบิ่งแหน่พี่น้องเราเอาอยู่หม่องเดียวครับ ในหลายตัวล่ะ
นั่น ตัวเล็ก หาหัวมัน มันออกมา นี่ตัวนี้ หักไหม ป้าบ่มีดอกมันหักตกใหม่หน่อย จับแล้วเนาะ
เก็บบอกคอไปกินสมพี่น้องพูละ เก็บใส่ถุง เสือก่อน ไปปอกใส่กับเกียว
โอ้ไปละไปละไปละ
นั่นได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว
โอ้ยน้ำปักมือ
โอ้มองนี้แล้วได้ 3ตัว4ตัวแล้วเด้ครับพี่น้องคุบน้ำบ่บัดนี้
เออชุบน้ำ นั่น
มองนี้ได้หลายตัวละ4ตัวบ่4ตัว5ตัวละ
น้ำที่โต ค่อยเห็นหอยมันโตเอา หอยมันนี่น้อยพ่อหูจักนี่ แต่บ่เคยก้นบ่อันก็บ่เห็นสามพี่น้องเอ้ยบ่หูจักหอดโค้งที่โกมดอกอันคอยมันที่หน้าดอก เอาบ่ข้อหน่อยนี่มางามแท้
นี่ เก็บไปกินสมว่าไก่ได้ กระเป๋าเสียหนึ่งเลยพี่น้องไปเก็บกินสม
นี่หลายโพดนี่
เอาไรบ่ได้กิน หน่อย
ส้ม
เข้าห้องน้ำเบิ่งบ่เป็นเลยพี่น้อง สมหวานดีอยู่มันสุกมันบ่ได้เอาอยู่ต้นอยู่เทิงต้นมันสุกหวานโอ้ยแซงทางพุ่น แซง ลกเลยแซงพุ่น
ไปโอ๊ยไปไปละไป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 
นั่นเอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ
ไปไป เอามาแม่อีปางแก้ว
เสร็จปากกระจุบจุบเอาแม่ลูกเอามาเอาน้ำมันที่ละ
ปาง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  ภาพมนต์ล่ะ
จุบมันเก็บให้ได้มัน
นั่นตัวบักงามหนึ่งขาวโจรโพน
แห้ง กระจุบเป็นไฟคุบให้ มาขายแห้ง
เป็นหยังคือจังแลนนำคือจังมันห่างไกลคนบักไก่หนึ่งเอาไปอีกแล้วไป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 
นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
เอา
ห้องนี้สอง
โอ้ยจันซ่อนโตมัน คน ขาวจูนพูน สวยมันมาจัง ตัดต้นยะนาง
ยานางก็หลาย นี่อยู่ครับ ซับอ้อมไปอ้อมมาอยู่เหงามานี่พี่น้องผม
สกหาโหมันพี่น้องมันบ่เห็นขวย
หาอยากหากินพี่น้องผมน้ำปลาน้ำดงบ่าวไก่
อ้าว
กับยายไผ่ก็อยู่จักสีแล้วหาหน่อไม้แหน่หาเห็ดหาปูหาปลาแล้วแต่สิ มีแนวหาอยากอันใดก็ไปหาเบิ่งครัวเบิ่ง
อ้าว
พอได้อยากได้กิน
มันลงโหอันนั้น มันลงโหอันนี้อันขี้ปวกบ่เห็นมัน
อยู่เด้อนี่ควายมันเนาะนี่
ตัวนี้จังแม่นขวยมัน
นี่เป็นจังแมนครับพี่น้องผม
นี่โหอีหยัง
โกนจึงปึ้งเลย
อันโห
โอ้โหอันนั้นแหละแมงอันนั้นน่ะแมงง่วง
อันนี้จังแม่น อันนี้แม่นโหที่โปม โอ้นี่น้อยเอามือจกกับบ่หลม โตเพิ่นผู้น้อยหลายก็บ่น้อยดอกมันหังกินแสบ มันก็ ใหญ่หน่อยก็ขี้โปมแน่ทน
ที่ใดบ่ละห่างใหม่มาหลายแท้
มันอยู่ทางข้างหักใหม่อยู่
ยุ่งกะหลายพี่น้อง เห็นแล้วบ่เห็นตัวแล้วว่าซั่นพี่น้องผม กี่นายบ่
ยังกินนายน้อยกินนาย ขี้แตกเลยจก จกไม่กินนายขี้แตก มันแย่ไปก็ขี้แตกจ้ะ โอ้โห
หาอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละครับพี่น้องผม
เดี๋ยวไปเอาใหม่เรื่องนี้ อ้าวโอ้โหปวกเลย ปวกมันเอาแม่มันที่โปมมาก ที่โปมหน่อย
แม่นบ่ล่ะ
แล้วมันเอาของไปกิน มันโตมันจกขี้แตกเหรอ
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วครับยายไผ่
เห็นแต่ก้นขี้ให้แกได้ไง
นาน
ขี้แตกอีกแล้ว ใส่ขี้ออกพร้อม บ่ขาดีดออกก็บ่ได้มันสิดีดออกจากกระแป๋ง อันยกกระแป๋งมาแน่
เนี่ย ใส่ละตัวกี่ปวมเจ้า
นี่เด้ <laughs> มันขี้แตก ใส่ขี้ออกพร้อม ใส่ขี้ออกพร้อม เพราะว่ามัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมขมคำ โอ้ยนะคนไว้ก่อน โอ้ยบักข้อกินไปแต่สมแหะ
ขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะครับ บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะกับพาพี่น้องเลาะหาอยากหากิน
บอกหากินที่
น้ำปลาน้ำดง มีหยังก็หาไปเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติอีสานบ้านเฮา อันนี้ก็ต้นอัน
หาก็บ่ได้
ยี่พกหน่อยตัวพี่น้องนี่
ยังเกาะ ปลาอีพุกบ่อึดดอก
ปลาอีพุกน้อยบาดนี้มันยามนั้นสิมีต้นบักใหญ่พี่น้องต้นซ้ำแขน
ไงก็มีต้นน้อยก็มี
อันนี้ต้นน้อยมัน ผู้มักแกงกับแกงแซ่บได้ครับอีพุกนี่อีพุกอีหลอก
แกงต้นใหญ่ๆมัน
อีหลอกก็ต้นใหญ่อีพุกก็ต้นใหญ่บ่อีหลอกมันต้นน้อยๆ อีพุกต้นใหญ่ หัวอีพุกหัวอีหลอกคนน่ะวะ นี่ นี่ จกแล้วครับจกหาละ
จกแล้วนี่ไปทางไหน
เบื้องนี้ละพี่น้อง
ตรงนี้
หลายๆเลยเด้สิพ่อปนแล้วครับผู้ละเรากลเอาเวินเดินเดียวอ้อมไปอ้อมมาบางหันนี่ นั่นๆแล้วได้แล้วครับได้อีกแล้ว นี่ได้โอ้ยก้นตัวนี้แม่ กี้มันเท่ได้พี่น้องนี่ ว่าบอกไก่บ่ได้เอาไม่ขีดมันไว้ขั้นเอาไม่ขีดมานี่กี้กินแนวนี่
นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กัด ปีกมันก็มีคือปีกขี้โปมโตมันพิษกันอยู่ได้กับขี้โปมนี่
คนละตัวคนละอย่างเทียบเบื้องเอาทั้งหัวที่ละเทียบมันจังสิเห็นว่า
นั่น นั่น
ผู้หนึงหัวหน่อยๆผู้หนึงหัวดำๆครับพี่น้อง
นั่น
เบื้องเฮ็ดซ่าเบื้องทั้งงมเฮ็ดทั้งงมไหม
ตัวนี้ไม่ขี้นายตัวนี้ขี้โปมตัวนี้ขี้นายนะท้องมัน นี่ขี้โปมโอ๊ยกัด
ถามผู้เชี่ยวชาญผู้ล่วงรู้พี่น้องไปครับถ้าติดตามน้องเราอีก รอยายไผ่ก้นไปครับพี่น้อง เราได้หลายตัวแล้วครับ2-3 ตัวแล้ว ต้องหันนี่ไปเอาน้ำกระจุบตัวหนึ่งครับ
ตัวนั้น โอ๊ยไปแล้วไปแล้ว
นั่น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  จุ๊บนี่จุบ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 คุบคุบคุบนั่นนั่นนั่นคุบคุบจุบคุบคุบโอ้ยบักจุบมึง <laughs> บักจุบจับอันนี้ครับพี่น้อง เอามาลูกเอามาเอามา
เฮ็ดขี้แตกแล้ว
เบิ่งว่างว่างว่าง กัดตายเขารอพี่น้อง <laughs> กระจุบเฮ็ดอันกล้องปีนเลยว่าหันนี่ ไปร้อยเอาผลไว้จุบไป ไปเอาไปลูกไป
มาตัวนี้เด้อ
คูนคูนคูน
มันนี่เด็กสวยมัน
มีอยู่ครับขวยมันแถวนี้เดี๋ยวย้ายไฟเลาะ ทำทาจัดการมันแถวนี้ครับ
เที่ยงแถวนี้ก่อน
ถ้าบอกในแม่กกหนาตัวนี้เขียวๆนี่รอต้นนี้
นี่บ่ สวยมัน นี่
หายากอยู่เลยครับพี่น้องควายแม่งอันนี้มันบอกคือควายขี้โพมมันเป็นควาย
หูหนึ่ง หูหนึ่ง
โอ้ยแม่งขี้หายแม่งไอ้กระไร บอกไก่ก็หากินมาขอจน อิ่มแล้วพี่น้องผม
กินขา กินขากินขา มันหูนี่ก่อน
เงียบดีครับพี่น้องอยู่น้ำปลาน้ำดงเมียดหูดี บ่ได้วุ่นวายผ่อนคลายดีครับพี่น้อง คอยอยู่น้ำป่าน้ำดงอากาศดีๆธรรมชาติ
ปาก
ธรรมชาติครับนั่นนั่นยายไฟเอาแล้วเอาแล้วกระจุบไปละ
แม่
กระจุบมันยันจะคุบบ่ได้เว้ยมันไปหา
นั่น เบิ้งเบิ้งแม่สิเบิ้งให้มันแม่นอยู่บ่หูนั่น เบิ้งสิล่ะสิก้นหูนี่เบิ้ง ออกไป โอ้เพิ่นนี่หลงไว้คือหยังตอนหูหน่อย ม่วนนี่เด้อพี่น้องพ่อกลอยู่เด้ แต่มันมี
คำมันได้ก็พอก้นอยู่แล้ว ไม่ได้ย่างไปไกลเด้พี่น้องอ้อมไปอ้อมมาอยู่แถวเงานี่ครับนี่ ย่างไปกับก้นอยู่หันแน่
ตอดดากไป
ก้นอยู่หันแน่แล้วก็ก้นอยู่แถวๆนะครับหมุนไปหมุนมาอยู่แถวนี้พี่น้อง
ตอดดากไปหายถ้าคนไม่แป้ง อ้าวไปใช้บุหรี่ออกก็ไปแจ้งตัวนี่
เบิ่งดีๆเจ้าน้อยกระจุบมันเอาอีกเลย
ออกแล้ววะ นี่แหละ วงผล มันได้อยู่บ่ล่ะมันคือหากใหม่นี่
หาอยากหากินครับน้ำปลาน้ำดง อีสานบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก ไปกวางไกลก็บ่คิดฮอดเฮียนฮอดซ่านเฮาคือเก่าล่ะครับอันใดก็บ่ดีซ้ำอยู่เฮียนอยู่ซ่านเฮา มีดจีดีอยู่บ้านอยู่เฮียนเฮาอยากกินหยังก็ได้กินนั่นได้อีกแล้วครับ
งาน
งานฝีมือเด้อครับยายไผบ่ธรรมดาเด้เห็นว่าเราซ้ำนี่บ่ธรรมดาเด้อครับพุ่น
เอ้ยเมื่อยกับตายพี่น้องเอ้ยที่ตนลูกหลานแน่ <laughs>
ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจยายไผนำเด้อครับพี่น้องจักสิพาไปหยังอีกแล้วจักหน่อย
ฝากกำลังใจไว้นำนะเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำแกงมา น้ำมาฝนมาน้ำไม่หลายกสิพายายไผขี่เรือมาหาเก็บเห็ดเก็บ อันนี้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง
เฮ็ดเก็บหน่อไม้
จังถ่าติดตามรับชมเด้อพี่น้องผม ฝากติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เบาไก่น้ำผู้ใดแหล่ดำๆอยู่น้ำไห้น้ำนาน้ำปลาน้ำดงครับ
ลูกกับแม่สองคนนี่ล่ะหากินอยู่น้ำหมู่นี่
อากาศดีๆครับไปหาต่อนก
โตนแน่
อยากจะเบาไก่สิไปคิดฮึกได้กับพาย
นึกแล้วไปอีกแล้วฮะ
นั่นน่ะคุบแล้วครับคุบแล้วคุบแล้วนั่น มองนี่เราเอา3ตัว4ตัวเลยครับพี่น้อง
โตงามได้นี่บ่าวไก่มันแน่ล่ะ นั่นตัวใหญ่พร้อมนี่
พูด ทอดกระแซบได้พี่น้องผม
แม่ก็เมื่อมกแห้งแซ่บ
ทอดกระแซบหมกกระแซบแต่ว่าเบาไก่หันมักปิ้งซะแหน่บาดนี้ปิ้งใส่เกลือจักหน่อยกินกับข้าวโอ้ยแบบมันแซ่บครับ
จับขี้ดินได้บ่ได้จับหักใหม่ดิ
เบิ่งแต่เราจอจอจอหาเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้โหเบิ่งนี่สุด
มองได้สงสัยก็สวกเบิ่งครับนั่นดิแม่นอีหลีเห็นหูจังป้องเหรอวะ
โอ้ย
มันจะอยู่เป็นจุ่มน้ำกันนังเทื่อก็2ตัว3ตัวนังเทื่อก็หูเดียวอยู่ไกลๆก็แล้วแต่จังหวะมันสิลงอยู่
ก็ไปจังได๋ลงมันนี่ ขี้แตกซ้ำ
จกถือตัวอีก
นั่นดิ
นี่ได้อีกแล้วเห็นบ่ล่ะพี่น้อง
ขี้แตกซ้ำขวกโลด
เราอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่เราตอดไปตอดมาได้4ตัวละ5ตัวละ
หกโต
เราโศกหานะครับ
จะบ่
หาเคลียร์หาหัว
ไปเห็นอยู่ปัญญาเอขี้ดินมัน หาอะไรเท่านึง ง่ายมองไม่ก่อน
ไปแล้วครับบัดนี้ใส่คุไปแล้ว
มองไม่เป็นหมองนี่ ขาเต็มโผน้ำผีบ่
มาเบิ่งหม่องนี้ครับพี่น้อง ว่าเราสิมีบ่เราสิได้บ่เรากำลังครัวหาครับ
โอ้ยหูก่อนนี่จ้ะ มันได้หูมัน หูมัน
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วครับผมโอ้ยหูใหญ่ โตจักส่ำใดหูเหรียญหูกินเพิ่น
เสียงหูไปทั่วทีบ ผู้คนบ่เป็นบ่ได้กินซ้ำได้คนหูไม่กินหาย บ่คือหูไม่กี่โปมได้พี่น้อง เกี่ยวมางอมแง่งโอ้ย
ซับบ่
มนหายก็ซับเฮ็ดแบบนี้
น่ะ เสียด
หรือคนละหูมั่ง
ดากก็ขาด
โอ้ย ขาด หูนี่นั่น คนละหู
คนละหูว่าจากมันสนกันอยู่หั่น
บ่ คนละหู มันจะอยู่กลาง หอมกับไข่ มันสิหายก็หลาย โยง ก็หลาย แบ่งงอนเห็นแต่เป็ดตะหัวไป
เห็นแล้วบ่
บ่ ใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวก็สิอยู่หัวนี่ล่ะนี่
ลังหูก็อยู่ลังหูก็หนี
โอ้ยมันฝนตกมันออก
มาเด้อพี่น้องผมมาหาคนกี้โปมกี้ใน น้ำใจไผ่น้ำเบาไก่ครับ
อ้าว
บ่เห็นอีกบ่
มันไปที่ไหนหู คือบ่เห็น ไปส่องอยู่ไสออกไปแล้วบ่
บ่นะบ่เห็นเด้ พุ่นบ่ลงใหม่บ่ ไปทาง
ก็หูนี่ตัวละมันมาจาก
มันเสียงสน
เสียงดีค่ะ นี่
เห็นแล้วบ่ น่าเรานำจนพ่อพี่น้องเสร็จ
ได้แล้วสวยจังเลย ตาขาวขาว
เสร็จเราหนึ่งตัว จังไดก็ปล่อยเรากลเบิ่งซะก่อนพี่น้องจังถ่าเบิ่งผลสรุปว่า บัดยามเมื่อเฮาสิได้จักตัวจังถ่าติดตามเบิ่งอีกครับผมปล่อยเรากลไปเบิ่งซะก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวจักโต ไปก่อน
ครับผมพี่น้อง หลังจากที่ยายไผ่กลมาโดนเติบแล้วครับ
บ่โดนดอกชั่วโมงหนึ่ง
บ่าวไก่ ก็เลาะไปเลาะมา เราได้หลายเติบเลยครับพี่น้อง
ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เบิ่งที่ละครับเบิ่ง เบิ่งละ พูดละ เอ้ย
แซ่บมันเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ขอดอกนี่
พี่โตมงาม มันสิได้บ่อยู่ว่าจักลอย พูดละพี่น้อง
เบิ่งว่ามันสิได้อยู่บ่จัก50 60
ฝีมือเราบ่ธรรมดาพี่น้อง เออ
สรุปแล้วได้ซ้ำนี่ละพี่น้องสิออกเมื่อ
ยกเมื่อแล้วครับ ฟ้ากระแลมาละฝนที่ตกค่ำหัว เอ้ยงามงามงามปนลงไปบาดนี้ทั้งปนทั้ง อันนี้
ทอด
ดูละ แน่นอนแน่นอนหลายเติบอยู่ครับ50 60ประมาณ60มีอยู่ จากละหาว่าจะ
เมื่อยก่อนพี่น้องเมื่อยก่อน มาพอโดน
60 หลาย
นั่นเด้
มาค่อยวานสิ60อยู่ดอก
มันบ่าย10 1 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10อยู่หรอก
60พุ่น
60 70ปุ่น
เนาะ แต่คนเนี้ยมึงก็ก่อนพุ่นละ นั่นแหละครับ
สรุปแล้วซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ยจะออกเมื่อกันเด้อสวัสดีจ้า
ขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้
ที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เบาไก่โคกดอนบกพาเลาะ
อ
พาหาอยากหากินน้ำปลาน้ำดงครับพี่น้อง
แม่งขี้ให้กระตอม
ละบาทนี่ครับพุ่นละพี่น้องผมทางออกเมื่อครับไปพุ่นละไว้ออกเมื่อพุ่น สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายเมื่อกันจ้า เมื่อยล่ะ